อึ๊บ โอ้ย TS 115กับชุดดันหน้าไคเฮงหลีนะครับ โอ้นี่ดันเกียร์หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย ดูการม้วนดินหน่อยฮะ ดู ม้วนเป็นเสือ นี่ก็เป็นการดันครั้งแรกเหมือนกันนะของ TTS เฮ้ยของ TS 115มาครับผม คลิปเมื่อกี้ TM ทดสอบไปแล้ว คราวนี้ถึงคิว TS บ้างครับนี่ สียังไม่ออกเลยฮะตั้งแต่ซื้อรถมายังไม่ได้ดันเลย นี่ครับ เดี๋ยวคิวต่อไปก็จะเป็น NTS นะครับทดสอบ ดันว่าจะเป็นยังไงเนาะ เราได้ชม พี่ใหญ่ดันไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาชม TS 115 เทอร์โบกันบ้าง เนี่ยตัวนี้จะเป็นของไคคิงหลีนะครับ ตัวนี้จะเป็นของไคคิงหลี แต่ตัวนี้จะเป็นที่เฟิร์สนะ เพิ่งติดตั้งไป เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ทดสอบกันแล้ว เป็นยังไงก็ โซเฟอร์ก็ยังไม่ชิน control เนาะ แต่ว่าคันนี้ก็น่าจะ control น่าจะคล่องกว่าเพราะว่ามันเป็น control มากับรถเลย control มากับใบมีดอ๋อผมพูดผิดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอชมครับผม ว่าคันนี้จะเป็นยังไงเนาะ มาแล้วฮะทดสอบใบมีดครั้งแรกของ TS 115นะครับ จะเป็นยังไงมาดูกัน อันนี้เป็นไคเฮงหลีนะครับไม่ใช่ TT First นะ ไม่มีหางนะครับผม โอ้ แรงเหมือนกันครับ จะมาช่องไหนรถดำ ช่องนี้เหรอ โอ้ดันมาแล้วฮะ ทั้งรถดำทั้งรถไถเลย โอ้ คันนี้คือแรงแท้นี่ <laughs> ไม่เห็นรถไถแล้วอ่ะ เอ้ย โอ้ โอ้แรงมากฮะรถดำ อ่ะมาดูรถไถต่อ อึ๊บ โอ้ย TS 115กับชุดดันหน้าไคเฮงหลีนะครับ เป็นยังไงครับพี่น้อง ยี่ห้อไหนน่าใช้นะผมว่าน่าใช้ทั้งคู่นะครับ อยู่ที่คนเลือกว่าจะเอาค่ายไหนเนาะ นี่ฮะบอกเลยว่าม้วนดินดีมากฮะตัวนี้ คันนี้นะ โอ้โห วันนี้เรามาแอบ ดันดินเขา คูโบต้า L5018 SP สบายเลยฮะนู่น อ่ะ ดูการม้วนดินหน่อยฮะ ดู ม้วนเป็นเสือ นี่ก็เป็นการดันครั้งแรกเหมือนกันนะของ TTS เอ้ยของ TS 115โอ้มันหลายรุ่นจัดนะ จำผิดจำถูกอยู่ เอา ถอยไปไหนอ่ะ อ๋อถอยตั้งลำ อ๋อติดกิ่งไม้เหรอ โอ้โหม้วนดีมากเลยครับใบมีดตัวนี้ โอ้ <laughs> โอ้ นี่ขนาดไม่มีหางนะครับนี่ ใส่มาเต็มใบมีดเลย มันติดกิ่งไม้เข้ามาไม่ได้ฮะเนี่ยข้างไม้อยู่ข้างบนนะมันเดี๋ยวมันเกี่ยวตู้ ฮะแซะข้างๆก็ได้เนาะ ดูฮะดูการม้วนดินของไคเฮงหลี ใบมีดทรงนี้ม้วนดินดีแน่นอนครับ เสียอย่างเดียวฮะรถทีมงานนี้เสียงไม่ดัง ฟังไม่มันเลยเนาะ เนี่ยฮะต้องหลบกิ่งไม้ข้างบนนะนน มีกิ่งไม้ รถมันสูง ซอกข้างๆนี่ โอ้โห พลัง TS Power Star โอ้โห สุดยอด โอ้โหขนาดดินแบบ หนังหมูเลยฮะเนี่ยมันดินเปียกมากครับ อ่ะเดี๋ยวอีกสักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวรอให้เขามาเทก่อนครับ ตัวไงเรามาขโมยดันดินของผู้ใหญ่บ้านแล้วฮะ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านจะว่าเราไหมเนี่ย เนี่ย ฮะ อ๋อลงตรงนู้นเหรอ เท ว่าเทตรงนี้ก็ได้มั้งนี่ <laughs> บอกก็เทนี่ก็ได้นี่ มาแล้วครับผมผู้ใหญ่บ้าน โว้ โว้ โว้ผู้ใหญ่บ้านคือโหดแท้ <laughs> อ่ะ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ ได้ถ่ายรถไถด้วยได้ถ่ายรถดำด้วย สุดยอดสุดยอดโคตรแรงเลย <laughs> เอ้ย ไม่มีเทอร์โบนะนี่เสียงอย่างนี้ หรือมีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ อ่ะเดี๋ยวมาดูรถไถต่อครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไปหมดไหม โอ้ดินเหนียวมากครับ ดินเหนียวดินเหนียว โอ้ไม่มีเสียงสักคันเลยแต่ละคันเนี่ย ถ้ามีเสียงเนี่ยคงจะมันกว่านี้นะ แต่ว่ารถเสียเบสนี่เสียงบอกไม่ต้องพูดถึงเลยเสียงนี่ โอ้ TS ก็แรงอยู่นะพี่น้อง สุดยอดเพราะว่ารถเทอร์โบเนาะ เอามาอีกคันแล้วฮะรถดิน โอ้เอียงนะฮะ โอ้ยกเลยเหรอ โอ้สุดยอดเลยครับวันนี้มาลองรถไถได้ถ่ายรถดำด้วย มีแต่คันหล่อๆครับ นี่แหละฮะเขาเรียกว่าทีมงานรถหล่อสอเจริญทรัพย์นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นทีมของเสี่ยแบงค์นะครับ ฮะ ระหว่าง รอรถดำ ไประหว่างรอรถไถแล้วก็ ถ่ายรถดำไปด้วย มาแล้วครับผม พลัง TS โอ้ เป็นการทดสอบครั้งแรกของทั้งสองคันเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ นะครับปีนี้ โอ้ ดินเหนียวๆอย่างนี้ หางไม่มีดันไปได้เนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวเขาเยอะมาก เนี่ยฮะคันนี้จะคล่องตัวกว่า TM อยู่ครับเพราะว่า TM มีปัญหานิดหน่อย อู้ อ่ะต้องสับไปใส่เกียร์ใหม่ฮะ โอ้ โอ้แรงแรงแรง TS ก็ แต่ว่าคลิปนี้ให้ดูประสิทธิภาพ ของรถแล้วก็ชุดด้านหน้าด้วยนะครับ คันนี้เป็นของไคเฮงหลี เนี่ยฮะดินเหนียว ดินเหนียวดินมัน อมน้ำนี่ฮะถมบ่อไม่ใช่อะไรนะ ถมบ่อถมบ่อ ก็เลยมาขอลองดันหน่อยฮะอยู่ใกล้ๆบ้าน โอ้ สุดจัดจริงๆครับผมโอ้โห ไม่ธรรมดาเลย โอ้ นี่ดันเกียร์หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย รถใหญ่ๆอย่างนี้ดันเกียร์หนึ่งมันไม่ค่อยไปนะครับ เพราะว่าล้อมันใหญ่มันวิ่งไว ต้องใส่ประมาณ M3 นะครับ ดันดิน ส่วนมากเขาดัน M3 กัน เหนียวมากดูดิฮะ ติดใบมีด อื้อหือ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหน ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ